หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังมองหาช่องทางรายได้เพิ่ม หรือกำลังศึกษาแผนการตลาดของ Joy and Coin อยู่ วันนี้ผมจะมาอธิบายที่มาของรายได้ และวิธีการทำธุรกิจแบบเข้าใจง่ายๆ ให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ม พรพิพัฒน์ การเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ยากเลยครับ เมื่อเรานะครับเข้ามาทำธุรกิจกับ Joy and Coin สิ่งที่เราจะได้มี หก ช่องทางรายได้ กับการท่องเที่ยวฟรี เมื่อเราผ่านคุณสมบัติที่บริษัทกำหนด เริ่มต้นสมัครสมาชิกเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สมัครครั้งเดียว เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ตลอดชีวิต ไม่มีการต่ออายุสมาชิกรายปี ไม่มีการบังคับรักษายอด เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้ว สิ่งที่เราจะได้รับนะครับ ก็คือคู่มือการทำธุรกิจ แคตตาล็อกสินค้าจะได้ในรูปแบบของ อีบุ๊ก นะครับ ซึ่งในโลกออนไลน์เราสามารถศึกษาและดูได้ตลอดเวลา ยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงขวดเล็ก หนึ่ง ขวด มูลค่ากว่า เก้าร้อยห้าสิบ บาท และสิทธิพิเศษซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้ตลอดไป แค่สมัครสมาชิกก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับ เรานะครับจะมีสถานะเป็น member สร้างรายได้จากช่องทางแรกกำไรจากการขายปลีก ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราอยากที่จะมีรายได้ที่มั่นคงและล่ะก็ เราต้องทำเป็นธุรกิจครับ ซึ่งการที่จะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวก็ง่ายมากครับ บริโภคสินค้าให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ซื้อหรือขายสินค้าอะไรก็ได้ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสินค้าอะไรก็ได้ ไม่มีเวลามากำหนด ครบเมื่อไหร่ก็เป็นนักธุรกิจเต็มตัวเมื่อนั้น แต่ถ้าอยากจะซื้อครั้งเดียวไปเลย ถามผมว่าจะให้ผมช่วยแนะนำให้ได้ไหม ผมแนะนำให้ได้ครับ นั่นก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิง สองขวดใหญ่ หนึ่งขวดเล็ก เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของบริษัท ซึ่งรวมราคาแล้วเนี่ยนะครับ ยังอยู่แค่หลักพัน รวมคะแนนแล้วจะได้ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนพอดีเลย เราก็จะเป็นนักธุรกิจเต็มตัว พร้อมที่จะสร้างรายได้และขยายธุรกิจ โดยโครงสร้างหลักเป็นแผนแบบไบนารี่ โดยคำนวณผลตอบแทนเป็นแบบแผนซ้อนแผนกันอยู่ นั่นก็คือเราทำในแผนรายวัน เราจะได้แผนรายเดือนควบคู่กันไปด้วยเมื่อเราเป็นนักธุรกิจเต็มตัวนะครับ สะสมคะแนนครบ สามพั พันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน จอยคอยจะจัดสรรคะแนนออกเป็นสองส่วน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกจะคำนวณให้เราในแผนรายเดือน สองเปอร์เซ็นต์ ลึกลงไป สามสิบ ชั้น โตข้างเดียวก็มีรายได้ ส่วน สามพันสี่ร้อย คะแนนที่เหลือจะคำนวณให้เราในแผนรายวัน คำนวณจากคะแนนที่เกิดขึ้นนะครับ ทุกๆ สามพันสี่ร้อย คะแนนจะนับเป็นหนึ่งหน่วย เมื่อมีผลงานเกิดขึ้นนะครับ ซ้ายหนึ่งหน่วย ขวาหนึ่งหน่วย เท่ากับหนึ่งคู่ บริษัทจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเรา หนึ่งพัน บาท เริ่มจากตัวเราก่อนนะครับ ใช้สินค้าดี เลยมีการแนะนำบอกต่อ เป็นทีมงานฝั่งซ้ายและทีมงานฝั่งขวา คือใน A และใน B ใน A และใน B เห็นโอกาสทางธุรกิจเหมือนเราเลย สมัครเป็นนักธุรกิจเต็มตัว สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกจะคำนวณในแผนรายเดือน และ สามพันสี่ร้อย คะแนนที่เหลือจะคิดเป็นหนึ่งหน่วย นำมาคำนวณให้เราในแผนรายวัน ในกรณีนี้นะครับ จะมีผลงานเกิดขึ้นซ้ายหนึ่งหน่วย ขวาหนึ่งหน่วย จับคู่ได้หนึ่งคู่ บริษัทจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเรา หนึ่งพัน บาท อันนี้คำนวณจากคะแนนที่เกิดขึ้นนะครับ และเมื่อเรานะครับช่วยเหลือนาย A และนาย B แบ่งปันบอกต่อขยายองค์กร เป็นนายก ข ค และง ทุกคนเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจเต็มตัว มีคะแนนเหมือนกัน นาย A ก็มีคะแนนจับคู่ได้หนึ่งคู่ รับ หนึ่งพัน บาท นาย B ก็มีคะแนนจับคู่ได้หนึ่งคู่ รับ หนึ่งพัน บาทเช่นกัน ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ว่าคะแนนจะเกิดขึ้นจากชั้นไหนก็ตาม นับเป็นผลงานของเราด้วย ส่งผลให้เรามีผลงานเกิดขึ้น ซ้ายสองหน่วย ขวาสองหน่วย บริษัทจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเรา สองพัน บาท ไม่มีการบล็อกโครงสร้างนะครับ เพราะธรรมชาติของธุรกิจเครือข่าย ผลงานจะเกิดขึ้นไม่เท่ากันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างฝั่งซ้ายมาสี่หน่วย ฝั่งขวามาห้าหน่วย จับคู่จ่ายก่อนสี่คู่ รับ สี่พัน บาท เหลืออีกหนึ่งหน่วย มีคู่เมื่อไหร่ ก็จ่ายเมื่อนั้น จับคู่จากคะแนนที่เกิดขึ้นนะครับ จ่ายสูงถึง สิบห้า คู่ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจ เมื่อเราทำไป ห้า ปี สิบ ปี มีคะแนนเกิดขึ้นทุกวันเลย ไม่ว่าคะแนนนั้นจะเกิดขึ้นจากองค์กรชั้นไหนของเราก็ตาม เป็นทีมงานจากเชียงใหม่ มีคะแนน สองร้อย คะแนน เป็นทีมงานจากกรุงเทพมหานคร มีคะแนน ห้าร้อย คะแนน จากยะลา มีคะแนน หนึ่งพัน คะแนน เอาเป็นว่าองค์กรทั้งหมดของเรา ยิ่งเราใช้ระบบออนไลน์ด้วยแล้วล่ะก็ เราสามารถที่จะขยายธุรกิจได้ครอบคลุมไปทั่วโลก ทีมงานสายรวมคะแนนแล้วได้ ห้ หมื่นหนึ่งพัน คะแนน ทีมขวารวมคะแนนแล้วได้ หกหมื่นแปดพัน คะแนน นับรวมทั้งองค์กรนะครับ ทุกๆ สามพันสี่ร้อย คะแนนนะครับ จะนับเป็นหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นซ้ายมี สิบห้า หน่วย ขวามี ยี่สิบ หน่วย ในวันนั้นนั้นจับคู่ได้ สิบห้า คู่ บริษัทจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายได้เกิดจากยอดบริโภคขององค์กรที่เราได้สร้างขึ้นมา ไม่ได้เกิดจากตัวเราเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะสินค้าทุกตัวล้วนแต่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว จ่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนที่เราจะได้รับ และจอยแอนคอยบอกว่า หนึ่งคนสามารถทำได้สูงสุดถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจ ลองคำนวณดูนะครับว่าในวันที่เราประสบความสำเร็จมีรายได้เข้ามาแบบนี้ในทุกๆวัน โดยที่เราเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำอะไร มีรายได้เข้ามาแบบ Passive Income จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราได้หรือไม่ และนี่คือรายได้ในแผนรายวันครับ เมื่อมีผลงานเกิดขึ้นนะครับ ทุกๆคะแนนจะนำมาสะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งให้กับเรา โดยมีอยู่ด้วยกัน สาม ตำแหน่งกับ สอง แผนรายได้ ซึ่งขึ้นตำแหน่งในแผนไหนนะครับ ก็จะนำคะแนนในแผนนั้นๆ มาคำนวณให้กับเรา ขึ้นตำแหน่งในแผนรายวัน ก็จะนำคะแนนจากแผนรายวัน ทุกๆ สามพันสี่ร้อย คะแนน จะนับเป็นหนึ่งหน่วย ขึ้นตำแหน่งในแผนรายเดือน ก็จะนำคะแนนจากแผนรายเดือน ทุกๆ สี่พันสองร้อย คะแนน จะนับเป็นหนึ่งหน่วย โดยจำนวนหน่วยในการขึ้นตำแหน่งเท่ากันเลยครับ Manager ซ้าย หกร้อย หน่วย ขวา หกร้อย หน่วย นับต่อไปเลยนะครับ ซ้าย หนึ่งพันแปดร้อย หน่วย ขวา หนึ่งพันแปดร้อย หน่วย ขึ้นตำแหน่ง Director นับต่อไป ซ้าย สี่พันสองร้อย หน่วย ขวา สี่พันสองร้อย หน่วย ขึ้นตำแหน่ง President เมื่อขึ้นตำแหน่งในแผนรายวันนะครับ จะได้ค่าบริหารรายเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของเดือนนั้นๆ โดยที่ Manager รับ หนึ่ง ส่วน Director รับ สาม ส่วน และ President รับ เจ็ด ส่วน และเมื่อขึ้นตำแหน่งในแผนรายเดือน ก็จะมีโบนัสรายไตรมาสและรายปี หก และ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลก Manager รับ หนึ่ง ส่วน Director รับ สาม ส่วน และ President รับ เจ็ด ส่วน ไม่จำกัดวงเงินนะครับ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นเลย และนี่คือช่องทางรายได้ของ Joy and Coin ที่เราจะได้รับ และอีกหนึ่งผลประโยชน์คือการท่องเที่ยวฟรี เมื่อเราผ่านคุณสมบัติที่บริษัทกำหนดนั่นเอง และอกช่องทางรายได้นี่แหละครับ ที่จะเป็นรายได้เพิ่ม และเป็นรายได้ที่มั่นคงให้กับผม และเพื่อนๆคิดว่า สามารถที่จะเป็นรายได้เพิ่มและเป็นรายได้ที่มั่นคงให้กับเพื่อนๆได้หรือไม่ หรือเพื่อนๆมีคนรู้จักที่กำลังมองหาการสร้างรายได้เพิ่ม สามารถส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับเขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลดีๆไปพร้อมกันกับเรา เดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่องทางรายได้ที่มากกว่ารายจ่าย แล้วเรามาวางแผนสร้างรายได้เพิ่มกับธุรกิจ Joy and Coin กันครับ ผมอาร์มพรนิพัฒน์สวัสดีครับ